ผู้ใดบัดนี้คืออู้กันพะรุงพุงพั่ว หือ
ตื่นลูกหลานตื่นตื่น
อ้าว
รับก็ออก
คนหล่อ ไผวะ นำโชค
เอาหอดตื่นแล้ว
สุดหล่อ
มามา
อ้าคือหล่อแท้เอ่ย
พูดคือได้หนูใหญ่
หนูใหญ่มาฝาก
สบายดีปะลุงดูลูกสบายดีปะลุงรับแต่อยู่บ้านใหม่จนฮอดบ้านน้ำมู
จ๊ะเอ๋ เออ
ขึ้นรถได้รับรถรถทางห่างกันรับบรรยากาศรับ
อ้าวนั่ง
<laughs>
ลงไปทางใดบ่
เขาเลิกโรงเรียนแล้วบ่เนาะ เขาไปรับเอาลูกเขาหรือยังบ่ หือ ตา
สวยเลย
ย้อนไปหาทำไม
บ่
คือเงียบเนาะ
หาเห็นเด็กน้อย
มาทางไหน ซุมเจ้ามาทางไหน
มาทาง
นาบ่อพี้
มาทางนาดู
นาดู แล้วก็อันลงมาทางนาคำ
โค้งไก่
สบายดีป้า
โค้ง
เขาว่ะ
ลุงอยู่ทาง
อื
โค้งอีก
คอยบอกให้ขึ้นทางนาจารแล้ว
ม
บ่
มานาบ่มันจังไกลเขาก็ยังว่าอยู่เขาว่าโค้ง
มันจะใกล้เนาะ
ลงไปฮะ
โค้งลงไปนาดูแล้วก็ลงไปนะ
อันนี้กันแหละชีวิตเดือนนะ
นั่นเบิ่งเนี่ยมึงมีมึงรีเพิ่นหังก็ออกเบิ่งไปว่ะ
เบิ่ง เบิ่งเว้าเลย เว้าเว้าเออเว้าลูกเว้า
อ่าน
อิหยังลูก
เอาไหม เอาไหม
ฮะ
เอาไหมมาไหมมาไหม
เห็นไดเฮ้ย
มาไหมมาไหมมาไหมเอาไหม
เห็นได
มาไหมนี่ได้
น้องน้ำตกมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย
สบายดีอีกรอบพี่น้องวันนี้เรามามาเล่นพี่น้อง
อีกรอบปะลุง
มาเล่นน้ำมานี่
เบิ่งแล้วเบิ่งคนตามหน้าแล้วบ่เคยเห็น
เฮ้ย
มันแหละบอก
อืม
อันเดียวกันนั่นแล้วมาจากบ้านผู้ไทยคือกันนั่นแล้ว
อืม รัฐบาลน้ำหวานคือกัน
ตัวเพิ่น
มาแต่บ้านนาวาคือกันนั่นแล้ว
อืม
<coughs>
เอาเลยไหม
แต่คอยอาจจะเป็นน้ำลุงของเพิ่น
มาลูก
<laughs> เนาะ
ว้า
ได้ยินมาว่าน้องนำโชคสิไปทำหล่อว่าซั้น
แม่น
เอ้ยไปเอ็ดเปอร์ฮะ
เดี๋ยวไปทำรอ
ไปเอ็ดไปเลย
พอดีอยู่ดอกเนาะส่ำนี้เนาะ
พอดีอยู่แม่น
อืม
โทรไปอันถามว่าเฒ่าเลย
สงสารเดะ ย้านไห้
เออ
โทรทักโทรไปถามว่าเฒ่าแล้วว่า
ข่อยได้ยินแต่ข่อยในใจบ่ดีแต่ว่านพุ่นว่าสิ
มาได้แล้ว
อืม
ลาว่าให้มาขึ้นขึ้นมาโลดใจบ่ดีแล้ว
ทำใจ
อืม
อีต้น
นอน
เย็บแต่นี่
แม่นแหละ
เพื่อ
แต่
สงสาร
เขาใหญ่มากก็ยก
ก็ต้อง สู้ๆ
เฮ็ดแนวใดแหละ
เพื่อให้มันผ่านไป
เขาผู้ใหญ่แล้วยังไปเย็บ
คันเฮาบ่เฮ็ดผัดบัดใหญ่
บ่ว่าคำบ่เฮ็ดตอนนี้บัด ตลอดไปแฮ่งเจ็บตลอดได้บัดเนาะ
อืม
มันเฮาเฮ็ดแล้วก็แล้วบาดเดียวเจ็บบาดเดียว
อาจารย์
น้องนำโชคสิไป
ใส่
อั่น สิไป อั่น ไปผ่าตัดแหล้วพี่น้อง
อยู่เวียงพี่น้องเอ้ย
ทำหน้า
อยู่เวียงบ่
แม่นอยู่เวียง
อยู่เวียง
แต่สวรรค์เฮาบ่มี
เวียงอยู่สวรรค์บ่มีถามแล้ว
โรงหมออิหยังวะเพิ่นว่าน่ะ
โอ้โหหมอมโหสถอยู่เวียง
มโหสถอยู่เวียง
เพราะว่าอยู่สวรรค์กะ
อ้าว
ฟรีบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเว้าน่ะบ่เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าฟรีแต่ว่าค่ายาบางอย่างก็บ่ฟรีแล้วก็ต้องค่าห้องค่าอิหยังเลี้ยงเฮาเองเด้ยาบางอย่างเพิ่นบ่มีในหั้นเฮาก็ต้องซื้อให้เพิ่นจังซี้เด้
อืม อ๋อ อ๋อแม่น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 
ฟรีคือบ่ฟรีเนาะ
ฟรีก็บ่คือบ่ฟรีแล้วเฮาบ้านไกล พัดได้ยินละว่าเว้าไปน่ะสิเช่าห้องอยู่เพิ่นว่า
อ่าก็คืออ่า
อ้ายเราบ่ให้อยู่นำ
ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยทักมาทาง LINE หั้นนะว่าสิออกค่าใช้จ่ายหั้นน่ะ อย่าลืมเด้อคุณพี่ ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้นะ ช่วยหลานแหน่
โดย
เนาะเนาะ
ตอนนั้นเราเว้าว่าบ่แม่นลืมแล้วบ่จัก ยังไม่ได้ลืมนะว่าซั้น
อือ
<laughs> ถามมาเลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพิ่นว่า อันนี้ก็บ่รู้
ขอบคุณเด้อเนาะขอบคุณล่วงหน้าเด้อเนาะ
อันนี้เราบ่รู้
แต่นี่เรารู้แล้วเนาะนี่ค่าผ่าตัดนี่ฟรีนี่ แต่ว่าค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางนู่นนี่นั่น
ย่านอยู่พื้นแล้วอยู่บ่
แม่นค่ายาบางอย่างแหน่
มันก็มีค่ายาบางอย่างนำเนาะ
ก็ได้ออกเอง
เขาเจ้าโทรมาบอกให้ขึ้นไปแล้วแม่นบ่
นี่นะ
โดย
แม่น
พ่อเฒ่าเลาโทรมาบอก
บ่แม่น
แต่ข้อยบอกว่าวันที่สิบห้าข้อยสิฉีดยาเข็มที่สองนั่นเด้
ฉีดยา
อ๋อ
วัคซีนนั่นเด้ข้อยก็เลยบอกว่าวันที่ประมาณสิบ
ประมาณวันที่ยี่สิบพู้นแหล้ว
เขาสิบ่น็อกวัคซีนติ
ปลาย บ่ฉีดรอบก่อนก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ <laughs> เขาสิบ่ไข้นอนไข้อยู่บัดนี้
อืม บ่ไข้แตกแล้วเนาะ
ต้องป้องกันนะเนาะขึ้นไปไกล
แม่น
แม่น
นั่งรถทัวร์ขึ้นไปบ่
นั่งรถทัวร์นั่นแหละ
แม่น สายทางเลยนะทั่ว
เขา
รถกับสองต่อบ่จักจากปากซองขึ้นสวรรค์แล่นอยู่
เขาสิแล่นอยู่บ่
แล่นให้เขาไปอยู่เดะ
คันบ่แล่นร้านข่อยมาสิสั่งเครื่องได้อยู่ซะ
เขาเขาแล่นแล่นอยู่
หักสองแถวนี่แล่นเลย
สองต่อ
ติด อืม ติดต่อมาทาง อั่น บ่าวผู้ไทก็ได้เด้อ ถ้าสะดวก
โอ้ยพี่ลูกพี่นะแม่
บางทีมันก็บ่
พี่ลูกพี่
เออ อยากได้
มีสองต่อได้
อยากได้อยากได้ลูก
อยากได้
อืม
บางทีมันมีอีกสายหนึ่งเขาขึ้นนั่นแวเซโนขึ้นเลย
บ่
แม่น
หั้นล่ะ หลายผู้หลายคนก็สิ น่าสิเห็นอยู่เนาะ
แม่น
ฐานะครอบครัวสอง อั่น เอ๊ย สามแม่ลูกเพิ่น
อ่า
อืม ว่าเป็นแนวใดก็อย่าลืม
มาว่าอย่าลง
ผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละที่ทักมาทาง LINE หั้นน่ะว่าสิออกค่าใช้จ่ายให้นะ
อืม จ่อยบ่กินข้าว
สำกับอีที่ฮะ
บ่ค่อยกินข้าวแล้ว
เดี๋ยว
บ่กินข้าว
แต่ว่าเราก็สิบ่ว่างปานใด
ส่งแล้วนะ
ติดต่อไปทางบ่าวผู้ไทก็ได้
แอ๊กคืออะไร
ในเฟซเจ้าน่ะเอาขึ้นมาดู ให้เขาเจ้าติดต่อไป
น้องนี่เอามือเข้าไปมันโคก
ผู้ใดอยากช่วยเหลือก็ทักไปทางพ่อทางแม่พู้นเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เฮ้ยมาหิมะ
ได้ได้เอาตัวไหนได้ได้
มาหิมะเอาฟรี
ที่จริงเราประกาศไปแล้วว่าเรา เราขอยุติไปซะก่อน
โดย
แต่ว่า
อ๋อ มีบ่
แต่ว่าในส่วนตรงนี้เพิ่น
อ่าเบิ่ง บ่
อันนี้นะในส่วนตรงนี้นะเพราะว่าเคยเว้ากันไว้แล้ว อันนี้นะ ติดต่อไปทางเฟซเด้อพี่น้องเด้อ นี่ Facebook บ่าวผู้ไท เฟซพ่อ หรือว่าคุณพี่ใจดีที่เพิ่นอยาก อั่น อยากอันนั้นนะ อยากช่วยหั้นนะ ก็ติดต่อไปทางเฟซก็ได้หรือว่า คันบ่สะดวกก็ติดต่อมาทางเราก็ได้
ก่อนเด้อ
เดี๋ยวสิสละเวลาให้อยู่
บ่ว่า
เพราะว่ายังอีก
เอาให้เราไปแล้วจัง
มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่เก้าแม่นบ่
จังให้
สิบ
ที่เก้า
วันที่เก้า
สอง
ประมาณสิบมื้อพุ่นแหละจึงได้ไปนะประมาณสิบมื้อ
สิบมื้อบ่
แม่น
บ่ฮอด
มันเขาสิบ่ล็อกดาวน์ก่อน
ฮอดบ่
แปดมื้อเก้ามื้อนะ
เขาสิล็อกแล้วบ่
บ่
บ่ล็อกดอก
ติดต่อมาหาผอ.
เมื่อบัดถึง
ก็ได้เด้อพี่น้อง
ถึงคนดอกดาวสิบ่ได้ไปอีกแล้วเนาะ
อันนี้ก็คือ
แม่น
อันนี้ก็คือขอความช่วยเหลือหั้นแหละ ช่วยน้องแหน่เนาะ เพราะว่าสิเอาน้องไป
เบิ่ง
อั่น หั้นแหละ ปากแหว่ง
มาว่าหยังลูกบ่ได้ให้นะ
ปากแหว่งน้อยหนึ่ง
โอ้
แต่บ่แม่นเพดานบ่ได้โหว่ดอก
บ่ได้โว้นี่
มีแต่ในหมองเป็นเขียวน้อยหนึง
อือ ๆ ๆ
เขินว่าสิโว้
กำลังเป็นตาซัง พู้น
เว้าเป็น
อยากเว้า
อ๋อแข้วสองเล่มล่ะติ
แม่นเว้าได้เว้าอยู่เบิดมื้อ
อา
เออ
อิหยังลูก
อยากเว้านำ
ดีแต่บ่ดื้อเนาะ
โชคน้อย
โอ้ยดื้อ
ฮะ
ดื้อ
ย่านว่าคานมาหันปานนี้นะ
ดื้อดื้อค้าน
ดื้อ
โชค
ตลอด
เจ็บหน่อยหนึงได้ดื้อเจ็บ
น้อย จ๊ะเอ๋
เนาะ
เห็นแก่เด็กน้อยตาดำดำเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกประมาณ
ใส่ชุดหล่อไปเลยเนี่ยแต่งเปื้อนมาเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อน
เจ็ดแปดมื้อ ภายในอาทิตย์นี้ ช่วยเหลือกันเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่
จับเอา จับเอาไว้
เฟซบ่าวภูไทที่เมื่อกี้หั้นแหละให้เห็นนั่นแหละ คันบ่สะดวกก็มาทางเราก่อนก็ได้ เราสิสละเวลาให้อยู่หน่อยหนึ่ง สละเวลาให้อยู่หน่อยหนึ่งแล้ว บ่ค่อยว่างปานใด
เพิ่นก็ เพิ่นก็มีเวียกเนาะ
อืม
เอามา
มีเวียก
เวียกหลาย
ไปก็สิได้ไป
ที่สำคัญก็คุณพี่ทาง อั่น ทักมาทาง LINE พู้นแหล้ว เราลืมชื่อ LINE เพิ่นแล้ว เดี๋ยวสิเข้าไปหาค้นหาให้
ระวังบาดนะ
ให้ใหม่
ระวังบาดนะ
จั่งสิทักไป คันบ่เห็นก็ทักมาแหน่เด้อคุณพี่ ถ้าเกิดว่าเห็นก็ดาย ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้ก็
เบิ่งลูก
เขาบ่ทันเลิกโรงเรียนบ่นี่
นะ
จ๊ะเอ๋
ฟัง
อืม
จ๊ะเอ๋
ว่าจั่งใด
เอ๋
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อลูก
เบิ่งอย่างเดียว
อะ พ่อกับแม่ก็เว้า
เว้านะ
ว่าจั่งใด
ฝากไว้นำป้านำลุงหั้นแหละเนาะ
อา
ช่วยเมตตาแหน่ ค่าอยู่ค่ากินค่ารถค่าเรือนี่แหละ
เออ
เออบ่แม่นค่ารถหั้นแหละ
ฝากนำ นำพ่อนำพ่อนำป้านำลุงเด้อช่วยอยู่ช่วยกินเนาะใช้ค่าใช้จ่าย
บ่มีเรือ แม่น ค่าใช้จ่าย เพราะว่า
เพราะว่าเดือน
ค่าผ่าตัดน่ะฟรี
แม่นแล้วก็
อืม
ค่ายาบางอย่างผัดเสียเงินเด้อเพิ่นว่าบัดเราเช่าเดือนเท่าใดมื้อละพ่อเฒ่าเลาว่ามื้อละ
บ่คันได้ขึ้นไปนี่
แปดสิบพัน
คันได้สมมุติว่าได้ผ่าตัดนี่ สิใช้เวลา อั่น ฟื้นตัว เอ่อ อ่า ฟื้นฟูตัวนี่จักมื้ออะนะ
บ่รู้คือกัน
เฮาบ่ฮู้อันนี้
ก็คือแบบว่ามันแข็งแรงพู้นบ่จั่งสิได้ลงมานะ
แม่นแข็งแรงก่อน
จนหมอเพิ่นปล่อยให้มาหั้นแหละ
อ๋อ
เพราะว่า
แนวนั้นติ
โดยแม่น
เอ้า
เพราะว่าอันคนนำบ้านน่ะเขาเจ้าไปเด้เขาเจ้าอันเป็นขาโง่เขาเจ้าไป
เคยไปอยู่ในบ้านน่ะ
อืม เขาเจ้าใช้เวลาจัก
โอ้
จักมื้อ
หนูเป็น
ก็เฮิงเติบ
หมดหลายแล้วเราก็
อืมแต่เขาเจ้า
ป๊
หลายเติบ
ไปหั้นเขาเจ้าแบบเขาเจ้าเอาล้างตีนย่างจังซี่น่ะเด้
า
แม่นแล้ว
เอาล้างตีนย่างมาสิ
แล้วก็มาพับใหม่บัดนี้นะ
ก็โครงการฟรีคือกันนี่แหละ
โอ้ มีการผาบอีกบ่
แม่น
<chuckles> มา
นะ
ย่างเอาเอาล้างตีนย่าง
สาธุอย่าให้บาปเด้อ
นะตีนแบบย่างนี่นะมันยาก
แล้วก็หยิบปากก็มีคือกันหากบ่แม่นบ้านเฮาเป็นบ้านหนองบัวพุ่น
อื
ไปแล้วบางบาง
ม โอ้ บ่ได้ย้าน ดูพู้นจดๆ
บ่ยาก
ไปแล้ว
เพิ่นไปก็หลายมื้อเติบ
ของบ้านนาหว้าคือกัน
<laughs>
ยังไปยืนนำกันอีกนะ
อืม
อืม
บ้านนาหว้าคือกัน
บ่
เนาะ
หั้นแหละฝากไว้นำป้านำลุงเด้อ ช่วยเหลือน้องนำโชคแหน่
ฝาก
หลายผู้หลายคนก็ถามมาอยู่ก่อนหน้านั้น
ช่วยเหลือน้องน้ำโชคในเด้อปะลุง
ตอนนั้นน่ะมันยังน้อยอยู่พี่น้องแบบ
แม่น
ฝากพิจารณาแหละช่วยเหลือน้องน้ำโชคในเด้อ
ยังน้อยอยู่แล้วบัดนี้
นะ
ก็เลยยัง อั่น สงสารลูกอยู่
นะ
ส่ำนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้ไปได้เนาะ
หักตัวน้อยอีโล
สงสารก็อดเอา
ตัวน้อย
ตอน
ซื้อ
อันนี้
นั้นมันโตน้อยเนาะ
อันนี้
ซื้อ
ตอนนั้นน่ะ
ก็ยังน้อยอยู่
ซื้อลูกเขาแท้
บ่อันนี้ก็น้อยพี่น้อยกว่าหมู่แต่หักแข็งแฮง
คือลูกเจ้าได้นี่
อืม
เจ้าก็โชคบ่พาโชคเนาะ
ปาโซ
มาโซอันนี้น้ำโซ
นำโชคมีแต่โชค
ปาร์ตี้เฮานะหลายๆคนก็เอิ้นพาโซ
ยังลูกอ่ะ
ปาร์ตีแล้วม่วนแล้ว
โดย
มามาพี่
โอ๊ย เบิ่งก่อนนะคือดื้อแท้
เดี๋ยวเนาะ
โอ๊ยดื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ยังอีหยัง
ดื้อลูกชาย
สิไปสงสารลูกก็ตอนที่ออกมาจากห้องผ่าหั้นแหละ ยามมันไห้เนาะ
หลายมื้อเติบอยู่แล้วเพิ่นสิให้เนาะ
แม่น
อืม
ได้ยินข่าวแล้วจนว่าก็คือจน
ตกใจใจบ่ดี
ทำใจแล้ว
<chuckles>
เมื่อวานนี่ว่าจะเป็นยิง
ต้องทำใจสู้ไว้
เนาะ ทำใจเนาะ
ใส่ใจไว้ก่อนแหละ
อืม
อาลุงเอ้ย
น้อยไปลูกให้ก็สิให้นำลูกอีกแล้วเขาว่าโอ้ย
อืม
ไปอันเต็นบอกกินฮอดข้าวพู้นแล้ว
ขากล้องกันไปดึงเราได้นั่นน่ะ
ยังลูก อย่าให้ลูกอย่าเฮ็ดอย่าให้พวกเพิ่น
เพิ่นจะขึ้นไปวันที่สิบหกสิบเจ็ดครับ
แม่นต้อง
หลังฉีดวัคซีนแล้ว
เรื่องฉีดก่อน
แม่นฉีดวัคซีนแล้วจัง
เซา
วัคซีนก็คือบ่มาก่อนบ่
ฮะ
วัคซีนคือบ่มาก่อน
บ่ตอนนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้บอกเด้ว่าแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนหลังสามเดือนฉีดได้ผัดเพิ่นบ่ทันได้มานี่เพิ่นเพิ่งมา
อืม
ก็เลยได้ฉีดวางวันที่สิบห้ารอบที่แล้วเดือนเดือนที่แล้วแล้วก็วันที่สิบห้าเดือนนี้ก็ฉีดอีกก็ครบ
ไปยังไป
ขึ้นไปนี่ขึ้นแนวใดนี่น่ะ นั่งรถขึ้นเลยแม่นบ่
นั่งรถเมล์
โดย นั่งรถเมล์ไปในปากซองนะ
อืม แต่ลองน่ะมี
ไป
อั่น
โดยแล้วก็
มีใบฉีด อั่น วัคซีนแล้ว
แม่น
เพิ่นน่ะครบแล้วของเพิ่นน่ะ
ครบ รอบที่เข็มที่สามก็พู้นแหล้วห้าเดือนบ่ได้จะมาฉีดใหม่เข็มที่สามก็ไปก็คือกันแหล้ว
แม่น ฮอดห้าเดือนพู้นแหล้ว
ห้าเดือนจั่งมาฉีดใหม่เข็มที่สาม
ฝากไว้พิจารณาแหน่เด้อป้าลุง
เอาไหม
ถ้าบ่สะดวกมาทางเราก็ไปทางพ่อของน้องก็ได้ เฟซ เฟซบุ๊กบ่าวผู้ไทยเมื่อกี้น่ะ
ชื่อเดียวกันกับชื่อ YouTube เนาะ
แม่น
ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอั่น
ชื่อชื่อชื่อเดียวกันกับชื่อยูทูบ
ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราค้นหาบ่เห็น อั่น LINE ของ อั่น คุณพี่ที่สิ
ชื่อชื่อเดียวกันเลยพี่น้อง
ช่วยเหลือน่ะ
Facebook ก็บ่าวไทย
ค่าใช้จ่ายอะนะ
นำชื่อช่องก็บ่าวไทยคือกัน
อย่าลืมทักมาเด้อคุณพี่เด้อ ว่าหาบ่เห็นอันนี้นะ
หาง่ายโลดมันจั่งบ่ยากนะ
อ่ะ บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ฝากกดติดตามรับชมช่องบ่าวไทยในเด้อปะ
<chuckles>
ฝากติดตามช่องบ่าวไทยเด้อปะลุง
ลุงเลย ฝาก ช่วยเหลือและพิจารณาน้องน้ำโชคในเด้อปะลุง
เอาแม่นบ่
เอิ้นชื่อเพิ่น
ว้าย พระเจ้าเคยเห็นข่อยนี่
เอิ้นชื่อเพิ่นเพิ่นก็แน่
พระเจ้าเคยเห็นกับข่อยนี่
โชคน้อย
มาเร็ว
มาหา
โชคพี่ลูกพี่พี่พี่
ลูก
แนมกล้องดูลูก
พี่พี่
นั่งแค่ลูกแนมแนมแนม
แนมกล้องนี่แนมขึ้นพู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 น
พี่ พี่พี่
ผมกับผมบ่มี
<chuckles>
เอา
เอา